สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกหนึ่งคลิปนะครับ หลายๆ คนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากนะฮะโดยเฉพาะคุณลูกค้าที่ติดตามเราทั้งใน Facebook หรือว่าจะเป็นใน YouTube นะครับ คลิปนี้ครับอันเอาใจคนที่อยากได้แคปใส่ตู้ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ และก็โปรโมชั่นเสริมสำหรับในส่วนของธันวา 2564 นี้ รับรองไม่มีทางที่จะปฏิเสธแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดต หรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ จากร้านรถยนต์มือ 2 ปฏิพัทธ์ออโต้ ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J ปี 2017 นะครับ เป็นตัว Smart Cab หรือว่าเป็นแคปตัวเตี้ยใส่ตู้ทึบนะครับ รถสีขาวเดิมโรงงานครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายแน่นอนนะฮะ มีพี่บางท่านนะฮะสอบถามมาว่าถ้าเกิดเป็นตัวขาวแบบนี้เนี่ย ขาวแบบนี้มันจะเป็นในส่วนของตัวโทน super white นะครับ เดิมๆหมดทุกจุดรถพร้อมใช้งาน เพราะว่าสำหรับบางท่านเนี่ยที่เขาวิ่งสายไกลเนี่ยนะครับ หรือว่าเราอยากจะพาครอบครัว แวะนู่นแวะนี่ส่งของเสร็จแล้วอาจจะแวะตรงนี้นิดนึง แวะทานข้าวที่นี่หน่อย ลูกก็ไปกับเราได้ภรรยาก็ไปกับเราได้ ครอบครัวก็นั่งไปกับเราได้ นอนในรถยังได้เลยสบายๆพื้นที่ค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์กว่าตอนเดียวอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ คราวนี้เนี่ยในส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยถ้าเกิดตัวของเดิมเนี่ยมันจะเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียมนะฮะหรือว่าจะเป็นตัวแบบหน้า A1 นะครับ เราเรียกกันแบบนี้ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยแปลงใส่ตัวหน้าปี 2020 ให้ หรือว่าเป็นตัวหน้าหมูป่า อันนี้แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ แต่ว่าความเข้าใจเข้าใจได้เหมือนกันนะครับ ทุกชิ้นทุกอย่างเบิกศูนย์ ให้ใหม่นะครับตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมนะฮะอันไม่ได้เก็บค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมนะครับ ราคารถคือแบบนี้คือแบบนั้นแล้วจบเลย ไม่มีอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ย 2.4 ลิตรเนี่ยนะฮะอันมีการทำความสะอาดเก็บงานรายละเอียดให้กับคุณลูกค้าใหม่หมดแล้วนะฮะ 2.4 2 GD นะครับ 150 แรงม้า 343 นิวตันเมตรนะฮะ เดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยก็จะมีบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ แล้วก็ service ให้ในตามจุดต่างๆนะครับ ก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้าอยู่แล้วนะครับ ABS นะฮะอะไรพวกนี้มีให้ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงเพจสติ๊กเกอร์มอกนะฮะ สวยๆเดิมๆนี่คือสภาพแบบแห้งๆเลยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวรถใช้งานแล้วก็ใช้งานในครอบครัวด้วยอันดูแล้วว่าเฮ้ยส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะหารถไว้กลับบ้านด้วยหรือว่าช่วงที่เรากลับบ้านมาแล้วในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวอาจจะมาวิ่งนะฮะรับเป็นพวกแบบรถลงรถร่วมอะไรแบบนี้ด้วยอันก็ขอนำเสนอตัวแคปรีโวคันนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนตัวด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเนี่ยอันก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้รอบคันอีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับแล้วก็ส่งตัวล้อคันนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นตัว9ครึ่งนะฮะ CE 28นะครับ5รูรัดด้วยยาง265 40 R18 นะครับข้างหน้านี่ก็ประมาณ2นิ้วสอดนะฮะ3นิ้วเนี่ยได้อยู่นะครับแต่ว่า2นิ้วเนี่ยพอดีเลยกลางสวยเลยนะฮะหน้ากดให้มันจมลงหน่อยนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถามอันว่าเฮ้ยอันพี่ไม่ชอบล้อลายนี้เลยสามารถเปลี่ยนลายได้ครับพวก TE ก็มีเวลก็มีนะครับ RE 30 RPF1 อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยของพี่ๆแต่ละท่านเดี๋ยวอันจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับของตัวไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงแก้มข้างนะครับสีด้านข้างเดิมนะฮะตัวแคปสามารถเปิดได้นะฮะ90 องศานะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้เราค่อยไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ส่งตัวตู้ครับคันนี้ก็ใส่ความสูงอยู่ที่2 เมตร 10นะฮะแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มให้กับคุณลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะนั้นเนี่ยรถในเมื่อวันที่รับรถหรือว่าในวันที่ออกจากร้านเนี่ยไม่ต้องเดินทางไปขนส่งไม่ต้องไปทำเรื่องอะไรของ คุณลูกค้าเองตรงนี้ร้านดำเนินการให้หมดทุกอย่างเพื่อความอำนวยความสะดวกสบายให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นตัว10ครึ่งนะฮะรัดด้วยยาง255 50นะฮะ R18 เป็นตัวปี21ทั้ง4วงเลยนะฮะตรงนี้เราเบิกให้กับคุณลูกค้าใหม่นะครับไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมครับรถแบบไหนได้แบบนั้นราคานั้น ไม่มีการเพิ่มเติมไม่เก็บเพิ่มไม่บานปลายราคาเดียวและจบแน่นอนนะครับเรามาดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับตัวด้านท้ายเนี่ยนะฮะ ฝาท้ายเดิมนะครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มือเปิดตรงนี้เนี่ยมันสามารถสับเปลี่ยนได้อันนี้ของเล็กน้อยบางคนชอบเป็นตัวสีเทาดำบางคนชอบเป็นแบบโครเมียมสับเปลี่ยนได้แล้วก็ราคาไม่กี่บาทด้วยนะครับแล้วก็ส่งตัวไฟเบรกรุ่น3นี้ก็จะเป็นแบบ LED นะฮะสภาพด้านหลังตู้ก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนใช้งานได้ตามปกตินี่คือตู้มือหนึ่งเบิกให้ใหม่ นะครับถ้าเกิดเราดูแบบนี้แล้วว่าเฮ้ยอันพี่สนใจว่ะเฮ้ยคุณอันผมสนใจอ่ะเฮ้ยพี่อันน้องสนใจอ่ะติดต่อกันเข้ามาได้เลยครับคันนี้บอกเลยว่าจบแน่นอนแต่ถ้าเกิดถามว่ามีแคปคันนี้มีแค่คันเดียวเหรอคันนี้ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นครับที่เราเอามาให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันมันยังมีให้เลือกเยอะกว่านี้อีกนะครับเราเข้าดูด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนตัวด้านในนะฮะก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยให้ครบทุกจุดนะครับและก็สำหรับตัวเครื่องเล่นตรงนี้ก็จะเป็น CD Video MP3 สามารถเชื่อมต่อหรือว่า connect กับบลูทูธได้แล้วก็สำหรับตัวแอร์นี่ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับ Revo เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวตอนเดียว cab หรือว่า 4 ประตูตัวเตี้ยหรือว่า cab ตัวสูง 4 ประตูตัวสูงแอร์ Revo เนี่ยอันนี้อ่านยอมรับเลยนะฮะคือมันเย็นมากนะครับถึงจะผ่านระยะเวลามาค่อนข้างที่จะสักนิดนึงนะอาทิอย่างเช่นตัวรถปี 17 คันนี้เนี่ยแต่เรายังไม่ได้ทำการในเรื่องตัวน้ำยาแอร์นะฮะตรงนี้ถามว่าทำไหมเราทำให้นะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดรถที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยนะฮะ แอร์เดิมๆมันมาเนี่ยโหคือเย็นมาก Revo หรือว่า Toyota เนี่ยเป็นตัวรถอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ ที่ตัวแอร์เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว ถ้าเกิดไม่เย็นนะลองเปรียบเทียบกับอีกแบรนด์หลักแบรนด์หนึ่งนะครับมันจะเป็นตัวความแรงแอร์ที่มันน้อยนะฮะหรือว่าในเรื่องตัวการปรับความเย็นเนี่ยคือเราปรับสุดแบบนี้เลยนะฮะแต่ว่ามันจะเย็นได้ช้ากว่ารีโวเยอะมากรีโวเนี่ยแป๊บเดียวเย็นเลยนะครับอันก็แปลกนะอันก็สงสัยมาหลายรอบแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรวะในเรื่องตัวคอมแอร์หรือว่าระบบแอร์อะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดถามว่าเย็นไหมเนี่ยคือว่าเย็นมากเราแค่เปิดสุดไว้แบบนี้เนี่ยให้อุณหภูมิมันคงที่สักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยปรับมาเป็นตัวประมาณนี้ก็โอเคแล้วขับยาวๆสบายๆนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ5 speed นะครับพื้นที่ตรงนี้ก็จะมีตัวช่องเก็บของที่วางแก้วน้ำ2ใบนะครับแล้วก็กุญแจนี่ก็จะเป็นตัวดอกแบบธรรมดานะฮะสำรองก็จะเป็นตัวธรรมดาเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดคันนี้กระจกเราทำให้มันเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยเพราะว่าถ้าเกิดเราลองไล่กันเป็นตัวในส่วนของรุ่นย่อยเนี่ยอย่างเช่นสมมุติว่าเราไปดูเป็นพวกแบบสมาร์ทโฟน iPhone 13 iPhone 13 Pro iPhone 13 Pro Max อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นตัว J เป็นตัว J ไฟฟ้าเป็นตัว J พัดเป็นตัว E เป็นตัว G นะฮะตัวนี้ถ้าเกิดนับกันตามจริงเป็นตัวเริ่มต้นแต่ว่าเราทำให้มันเป็นแบบปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ส่วนของตัวเบาะครับเป็นเบาะผ้าสีดำเดินด้ายขาวสภาพสวยเลยนะ สภาพนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยครับเพราะว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวรถด้านนอกหรือว่าภายในเนี่ยโหถือว่าสภาพกริบมากเลยแต่โดยเบื้องต้นตรงนี้เนี่ยก็มีการทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าแล้วในระดับหนึ่งนะครับเพื่อมาดูแล้วว่าเฮ้ยสมมุติว่าเห็นรถที่มีตัวอย่างทั้งที่ยังไม่เสร็จกับมีตัวอย่างทั้งที่เสร็จแล้วตรงนี้ได้รับชมมันแบบถูกต้องนะฮะและก็เอาความสบายใจของคุณลูกค้าเป็นหลักด้วยนะครับแล้วก็ตัวแคปนะฮะด้านหลังตรงนี้นะครับก็สามารถโดยสารได้หรือว่าวางของอะไรแบบนี้ได้นะครับสภายในก็จะประมาณนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ โอเคนะฮะเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะครับในส่วนของตัว รีโว่แค็บใส่ตู้ นะครับเป็นตัวรถปี 2017 นะฮะเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะนะครับถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตัวรถใช้งานหรือว่ารถประเภทอื่นๆก็แล้วแต่อยู่ที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้รับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพไม่มีคำว่าผิดหวังก่อนออกจากร้านแน่นอนนะครับสุดท้ายก็จะเป็นในเรื่องของตัวราคาสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 479,000 บาท อันย้ำนะครับ 479,000 บาทรถปี 2017 นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีใช้เงินออกรถ 6,000 บาทผ่อนอีกทีปีหน้า ถ้าเกิดพี่ๆไม่มีเครดิตล่ะดาวเริ่มต้น 6,000 บาทผ่อนอีกทีปีหน้าเช่นเดียวกันนะครับถ้าเกิดคำพูดแบบง่ายๆก็คือถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านครับมาออกรถภายในเดือนนี้กับที่ร้านเราขับฟรี 90 วันออก 64 ผ่อน 65 นะครับออกตุลาผ่อนมกราปีหน้าสบายๆเลยฮะเพราะตรงนี้เราเอื้อหนุนให้กับคุณลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วนะครับใครมีแผนหรือว่าสนใจที่จะออกรถภายในเดือนนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยสุดคุ้มแบบนี้น่ารักแบบนี้พร้อมใช้แบบนี้แล้วก็จบแบบนี้ต้องปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมารีวิวหรือว่าอัพแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกงั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ